เอาไปเร็ว
บอกใครวะ
ๆใครก็ได้เปิดสักคนหนึ่ง
เอาเงียบ
เงียบสงบ
สรุปเกรงใจกันหมดเลย เออพี่เก่งก็ได้พี่โก้ก็ได้เอาสักคน
ไอ้เหี้ยไมค์มึงจะชัด
เสียงมันตีกัน
ก็เปิดดิ
งั้นไม่โก้
มึงชัดกว่าเขาอยู่แล้ว
งั้นไม่โก้เอาพี่แจ็คก็ได้ปะ
ไม่มึงชัด
เร็วๆพี่แดงๆเนี่ยเปิดเร็วๆโอเคไป
เปิด เปิดแดง
เปิด คืออย่างว่าเปิดแดงๆ เริ่มแปลกๆแล้ว
ยังมั่ว
เปิดแดงๆปิดผิดแล้วก็ฝั่งแดงเปิดฝั่งแดง เปิดแดงแดงไอ้เหี้ย
ก็เปิดฝั่งแดงไงเออเข้าใจ โอเคเข้าใจกันได้ ทำไมต้องแดงสองรอบ
แดงแดง
กลัวมันไม่ชัด
เปิดแดงแดงเออ
กลัวมันแดงไม่พอ
เชื่อม
ฟังกูนะ เด็ดแปลก
ตายหนึ่ง
เดี๋ยวกูไปช่วยไอ้แบงค์
โอเคพี่ผมรออยู่ เฮ้ย
ให้อะไร
มันหน้าปะวะ
ขึ้นรถไปดิโอ้โห
ปาความให้
ที่วางอุ้ย
อ้าว
อยู่ห้องไม้อยู่ห้องไม้
เดียวเนี่ย
อยู่ห้องไม้ตัวหนึ่งห้องไม้
มีคนโดนระเบิด
มันขึ้นรถไม่ได้โอ้ยเหี้ย
โอ้ยกลางตัวนึง
พี่วาง
ออกกลางแล้วออกกลางไปแล้วออกกลางไปแล้วตัวนึง
ห้องไม้
หน้า
ออกกลางไปแล้ว
มึงตายนะ
ผมยิงไว้เจ็บอยู่
มันโดดลงไปแล้ว
ไอ้ตัวนี้เจ็บไอ้ตัวนี้เจ็บ
ยิงไว้อยู่
วางไอ้โจ้ดกไม่มีตัวเดียว
เจ็บมาก
ที่ไหนอะ
ตัวนี้เจ็บมาก
มันอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ข้างล่างเนี่ย
นี่อ่ะมึงปาไปตรงตู้โทรศัพท์ดิ
เอ้าไอ้โลมันไหนวะ
ป่าเหี้ยอะไรไม่มี
เออมันก็วาง
วางเลยวางเลย
อยู่ห้องไม้เนี่ยแถวห้องไม้เนี่ย
มันอยู่ห้องไม้ใต้ห้องไม้
อยู่ห้องไม้วะขึ้นห้องไม้โจ
Bomb has been planted.
โจ
มันอยู่ห้องไม้อะสองตัวที่
เอา
เอ้า โดนระเบิดตัวเอง
มึงอยู่กันแค่เอื้อมที่หายระเบิดตัวเอง
Mission success.
ที่หาย
All right, let's move out.
ไปเล่นไหนเล่นบีเหรอไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไปเอคนเดียวโดดๆเลยสัส
เหลือ3 คนกูค่อยเดินนะ
โอเคเดี๋ยวผมยิงสองคนแล้วพี่ตามมานะ
เออ
มาละเดี๋ยวละมา
สามคน
หมด
โอ้ยเชื่อมเจ็บเชื่อมเจ็บเชื่อมเจ็บมาก
เป็นวางเลย
ตรงกลางอะ
หมดก่อนวางแล้ว
ไม่สองตัวเลย ล่างไม้ล่างไม้ ข้างล่างเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บล่างไม้เจ็บล่างไม้เจ็บ โอดแดก
บ้านตัวนึง
โอดแดก
ผู้มา
<laughs>
ตายเถอะ ตาย
มาทำตามสัญญาไงพี่
ขอเวลาอีกไม่นาน
แล้วแฟนเรา
จะโลกงามจะคืนกลับมา
โอ้ ยิงอย่างนี้นะ
โอ้เชื่อม
ถ้าผมยิงอย่างนี้ไม่ต้องเล่นดีกว่า
โอ้โหหลังกลาง
ตายหมด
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 เชื่อมเอ้ยกลางขึ้นกลางขึ้น
เด็กแรก
ไอ้โค้ด
ยิงนี้เฉยด้วย มานิ่งๆ
สองตัว
มานิ่งๆอยู่
ไม่กูรอขวามันวิ่งมันไม่วิ่ง
ได้โกตัวเดียว
นี่ไงพี่เห็นไหมมาปุ๊บได้โชว์เลย
มันจะเอามีดมาเรา
จะมีดมาเหล่ากูจะดู
มันเหลือเยอะกว่า
เหลือ5ไอ้สัตว์
1-5
ตัวผู้ชาย
สักสองตัวเอาสักสองตัว
นั่นไปเช็คทางเอหน่อยเหรอ
แน่ มันแอบมองพี่อยู่
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะกูว่าเลย
มาแล้ว
มาแล้วมา
แล้วเนี่ย
โอ้โหหึบเลย
อ้าว
โอ้แล้วเจ็ด
ไงเจ็ด
อึดจังวะ
หันมาโดนหัว
ของกลางกูเลยดิ ไอ้เหี้ยเชื่อมหลุด
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
ดูยาวแต่ไม่ได้
แอบมองอยู่นะมึงอย่าวิ่งนะไปแล้วสองตัว อีกตัวนึงไปเชื่อม สวย อีกตัวนึงวิ่งดันยาวมา
อ้าวมันหลุดไปแล้ว
ออกเปลี่ยนของ
นอกเองนอกยิงก่อน
กูดัน
เอ้า ของกูจ้อยเจ็บรออยู่ตรงถังขยะ
เขาเอไปเขาเอไป
นายเอเจ็บนายเอเจ็บ อยู่บันไดอยู่บันได
เชื่อมระวัง
โอ้ยอยู่บันไดหน้า
เจ็บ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 
เฮ้ยหน้าเอนะหน้าเอตัวหนึ่งคิด
ปังตายตาย อุ้ยไม้ไม้ไม้
ไม้ตัว
สีไฟอ่ะ
เอากดแล้วเรียบร้อยเนี่ยอยู่ขวาพี่แจ็คเนี่ย
รอกูด้วยดิ
เอาแล้วพี่หันเข้ากำแพงทำไม
กูขอโทษ กูโลกไอ้เหี้ย
เห็นหัวมันแบบแต่ตายก่อนพี่ ที่บ้านให้อภัยแล้วพี่ เดินได้แล้ว ฝั่งนู้นให้อภัยแล้วพี่
หลับแล้ว
ในเอ
เ
ฮ้ยทำไมวาร์ปมาถึงนี่หรอวะเป็นจัมเปอร์ปะเนี่ย
บีมีตัวดัน
มันดันไปแล้วผมพี่กูต้องลงมาช่วยผมแล้วแหละ
ไม่กูไม่ช่วยกูจะยืนอยู่บ้าน
ดันมาถึงแล้วยาว
มีมึงคนเดียว
ใช่มันดันมาถึงแล้ว
ยิงมันดิ
ใกล้ใกล้ใกล้คิดโลโลโล
มึงมาหมอบอะไรตรงนี้เนี่ย
ฆ่ามัน
ตายสองแล้ว
โอ้
บ้านมาบ้านมา
อะไรวะเนี่ย
ไปแหละ เจอกัน
บ้านมาบ้านมาเจ็บมาก
ยิงแล้วเจ้า
โอ้โจ
วางไอ้แบงค์
ไปแล้วกู
ระวัง L นะวาง B นะ
กลางขึ้นกลางขึ้นกลางขึ้น
Bomb has been planted.
โอ้เม็ดเดียว
L ขึ้น L ขึ้น
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ระวังยาวไอ้แบงค์ไปดูยาวไป
เฮ้ยโดน L โดน
เฮ้ยสแนปเม็ดเดียวหัวแตกเลย
ถังขยะถังขยะ
ตั้ม
เอลขึ้นสองตัวเลย
โค้ชเดี๋ยวผมยิงก่อนก็ได้ที่เราปาด
ระเบิดพี่ระเบิด
ไม้ขึ้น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 
วอลสแนปนะ
ห้องไม้
Triple kill.
เอาแล้ว
พี่โค้ช
เวลาเหลือ ยิงมันดิ
กูไม่โดนหัว
ควัน โดดข้างหน้ามึง ไปยิง
Chain killer.
โดดลงมาตามเฉย
กูฝึกอ่านนายๆมาแล้วไม่ได้เรียกกูหรอก
ที่ยิงกับกูนี่เม็ดเดียวไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ใครปาอะไรใส่กูวะ
มันปลาแฟดมาดิ
อ๋อเหรอไม่ใส่กูนะ
ไอ้โจ้สองทางนี่
ปลาใส่พี่เหรอไม่รู้อ่ะระเบิดมั้งมันปลามาเต็มเลย
ของมึงแล้วของกูวะ
ของมันของมัน
แฟดน่าจะแฟด
ของมันหมดเลย
อักบูนี่ว่า
ตัดไปเชื่อมตัวหนึ่งป่ะ
ตัดเชื่อมแล้ว
มาวิกเจ็บ
ตอนแรกกูว่าจะไม่หลบเลยเถอะ
อุ๊ยนี่ไงกูได้ยินแค่เสียงตีนนิดนึงห้องใหญ่ห้องใหญ่ห้องใหญ่
อ้าว
เจ็บเจ็บโอ้ย เอเจ็บ
ไปยิงกันอยู่ไหน
ยาวมีดันมาตัวนึง โจะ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 
เอดัน
เออเข้าเป้า
อ้าว เดี๋ยวกูยิงศพ มาดิ
เจ็บเจ็บไอ้เกงฟ้าเจ็บ
ออกมาดิ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มันหนีแล้วหนีแล้ว
ตายตาย
เกงฟ้าเจ็บมาก
ตัวไม้ตัว
สามดาวอ่ะ
ยาวไม้ตัว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ยาวอีกตัว
กดเอามัน
เออ
เจ็บหรอกขอเม็ดเดียวอ่ะ
ไม่รู้มันไปไหนไม่รู้
สไนโดนัทหนึ่งอ่ะ
เมื่อกี้มันมายิงกูอยู่ วิ่งไปบีได้เลย มันปาระเบิดหน้านี่ห้องเอล
ที่วางบีน่าจะมีตัวหนึ่งป่ะโจ
เจ็บ เจ็บตัว
มีมันยิงกลับไปอยู่
อุ้ย
ให้ปืนกลยิงให้ปืนกลยิง
วะ
ไว้
น่าจะข้างล่างป่ะไอ้โจ
ตัวเดียว ข้าง
บน
ล่างหรือแอลวะ
แอลอ่ะ
อักอุกอักอัก
L
เข้าระเบิดไปที่อะไรไกลขนาดนั้นมัน
ตุ่ม
กูเสียวยาวมาหล่อยกู
ไม่มี
กูดูให้ ยาว
Bomb has been planted.
อุ้ย
โอ้ยดีไม่โดน อยู่ห้องไม้ปะ
ข้างล่างเลย
ไม่มี อ้าวล่วง
ไม่ใช่เลงอย่างดีแม่งขึ้นบันไดหน้าเลย